เยอร์เกน คลอปป์กุนซือลิเวอร์พูลเปิดใจกรณีโรแบร์โต เฟอร์มิโนเตรียมอำลาทีมหลังจบฤดูกาลนี้ พร้อมยืนยันไร้3นักเตะเกมบุกเยือนบอร์นมัธ เยอร์เกน คลอปป์ผู้จัดการทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลยอมรับรู้สึกเซอร์ไพรส์พอสมควรที่โรแบร์โต เฟอร์มิโนกองหน้าทีมชาติบราซิลตัดสินใจที่อำลาถิ่นแอนฟิลด์หลังหมดสัญญาช่วงซัมเมอร์นี้ แต่ก็เคารพการตัดสินใจของลูกทีมคลอปป์กล่าวว่า ใช่ผมเซอร์ไพรส์นิดหน่อย แต่ผมก็เคารพการตัดสินใจของเขาอย่างที่สุด มันคือเรื่องปกติสำหรับความสัมพันธ์ที่มีต่อกันมาอย่างยาวนานระหว่างเฟอร์มิโนกับสโมสร และแฟนบอลที่มันค่อนข้างพิเศษมากผมชอบการต้อนรับที่เขาได้รับจากแฟนบอลตอนลงเล่นในเกมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะ ตอนนี้เขาอยู่ที่นี่และทุ่มเทอย่างเต็มที่นั่น คือทั้งหมดที่เราต้องรู้ ไม่มีเวลาให้อำลาหรืออะไรก็ตามในตอนนี้ ยังมีเวลาในช่วงท้ายของฤดูกาล อย่างไรก็ตามเพลงเชียร์ของเขาจะติดหูทุกคนไปอีกนานแน่นอน นอกจากนี้คลอปป์ยังได้อัปเดตความพร้อมของทีมก่อนบุกไปเยือนบอร์นมัธในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันเสาร์นี้ ด้วยว่าจะไม่สามารถใช้งานติอาโก อัลคันทารา หลุยส์ ดิอาซและโจโกเมสได้อย่างแน่นอนและทั้งหมดยังไม่ได้ลงซ้อมกับทีม